ถ้าบ้านเกิดของคุณต้องหนีภัยสงคราม มาตั้งรกรากในดินแดนใหม่ที่ไม่มีอะไรเลย คุณคิดว่าลูกหลานของคุณจะไปถึงไหนได้บ้าง บางคนอาจตอบว่า แค่มีชีวิตรอด มีงานทำ มีบ้านอยู่ ก็ดีแล้ว คุณผู้ฟังเคยไหมครับกำลังอินกับคลิปที่กำลังสนุกสนุก แต่จู่ๆโฆษณาก็มาตัดจังหวะเอาดื้อๆ ถ้าไม่อยากเสียโฟกัส ผมมีตัวช่วยครับ YouTube Premium กับโปรดีๆ สุดพิเศษ จาก แอท ด็อกกี้ พี เอ็ม ใช้อีเมลเดิมต่ออายุได้เลย การันตีตลอดการใช้งาน มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ราคาเริ่มต้นแค่หลักสิบเท่านั้นเองครับ สนใจติดต่อ แอท ด็อกกี้ พี เอ็ม และอย่าลืมบอกด้วยนะครับ ว่ามาจาก Fuel for Life เติมพลังให้ชีวิต สวัสดีครับคุณผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่ Fuel for Life เติมพลังให้ชีวิต วันนี้ผมจะพาคุณผู้ฟังไปรู้จักกับเรื่องราวของชายคนหนึ่ง ที่พิสูจน์ให้เห็นว่าไม่ว่าคุณจะเริ่มต้นจากจุดไหน คุณก็สามารถไปถึงจุดสูงสุดที่คุณฝันถึงได้ เขาคือ John Douangdara ลูกชายของผู้อพยพชาวลาวที่หนีภัยสงครามมาอเมริกา และกลายเป็นหนึ่งในหน่วยปฏิบัติการพิเศษที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก Navy SEAL Team Six ในตอนนี้ครับ เราจะไม่ได้พูดถึงแค่เรื่องราวของทหารผู้กล้าคนหนึ่งเท่านั้น แต่เราจะได้เห็นถึงพลังของความฝัน ความอดทน และความกล้าหาญที่แท้จริง คุณผู้ฟังจะได้รู้ว่าจอห์นเติบโตมาในครอบครัวที่ไม่มีอะไรเลย แต่เขาเลือกที่จะสร้างชีวิตด้วยตัวเอง เขาฝ่าฟันการฝึกที่โหดที่สุดในโลกเพื่อเป็น Navy SEAL และในที่สุด เขาก็กลายเป็นผู้ควบคุมสุนัขทหาร K ไนน์ Handler ที่ปฏิบัติภารกิจเคียงข้างกับหน่วย SEAL Team Six ที่โด่งดังที่สุดของอเมริกา ถ้าคุณกำลังมองหาแรงบันดาลใจ หรืออยากรู้ว่าการไม่ยอมแพ้มันมีพลังแค่ไหน ตอนนี้คือคำตอบครับ พร้อมแล้วใช่ไหมครับ ไปเริ่มกันเลย ก่อนที่เราจะไปรู้จักกับ John Douangdara ในวัย ยี่สิบหก ปี ที่เขาเป็น Navy SEAL เราต้องย้อนกลับไปดูก่อนว่าเขามาจากไหน คุณผู้ฟังครับ จอห์นเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ที่เมือง South Sioux City รัฐเนบราสกา ของสหรัฐอเมริกา แต่จริงๆ แล้ว รากเหง้าของเขาไม่ได้อยู่ที่นั่น รากเหง้าของเขาอยู่ห่างออกไปอีกครึ่งโลกที่ประเทศลาว พ่อแม่ของจอห์นชื่อว่าเซงแชและฟาวตาซิธดวงดารา พวกเขาเป็นผู้อพยพชาวลาวที่หนีออกจากบ้านเกิดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า หลังจากที่สงครามลับ ในลาวสิ้นสุดลง คุณผู้ฟังลองนึกภาพดูนะครับ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า สงครามเพิ่งจบ บ้านเมืองพังพินาศ คนจำนวนมากต้องหนีออกจากประเทศเพื่อเอาชีวิตรอด พ่อแม่ของจอห์นก็เป็นหนึ่งในนั้น พวกเขาเดินทางข้ามแม่น้ำโขง ผ่านค่ายผู้ลี้ภัย และในที่สุดก็มาถึงอเมริกา ดินแดนที่พวกเขาไม่รู้จัก ภาษาที่พวกเขาพูดไม่ได้ และวัฒนธรรมที่พวกเขาไม่เคยเห็นมาก่อน แต่พวกเขาไม่ได้มาที่นี่เพื่อมาโอดครวญครับ พวกเขามาที่นี่เพื่อเริ่มต้นใหม่ ครอบครัว ดวงดารา ตั้งรกรากที่เมือง South Sioux City รัฐเนบราสกา เมืองเล็กๆ ริมแม่น้ำมิสซูรี ที่มีผู้คนไม่มาก ชีวิตเรียบง่าย และค่อนข้างเงียบสงบ ที่นี่คือบ้านใหม่ของพวกเขา และที่นี่คือที่ที่จอห์น ดวงดารา เกิดและเติบโตขึ้นมา คุณผู้ฟังครับ ถ้าถามว่าจอห์นโตมาในครอบครัวที่ร่ำรวยหรือมีฐานะดีไหม คำตอบคือไม่เลย พ่อแม่ของเขาทำงานหนักมาก เพียงแค่เพื่อให้ครอบครัวมีกินมีใช้มีบ้านอยู่ และส่งเสียลูกๆ ให้เรียนหนังสือ แต่รู้ไหมครับ สิ่งที่แม่ของจอห์นบอกไว้ในภายหลังว่า เธอไม่เคยรู้เลยว่าลูกชายของเธออยู่ใน Navy SEAL จนกระทั่งเขาเสียชีวิต นั่นแสดงให้เห็นว่า จอห์นเป็นคนที่ไม่ชอบโอ้อวด เขาทำในสิ่งที่เขาเชื่ออย่างเงียบๆ และมุ่งมั่น ตอนเด็กๆ จอห์นเป็นเด็กที่ชอบกีฬา ชอบออกกำลังกาย และมีเพื่อนๆหลายคน คนรอบข้างมักเรียกเขาด้วยชื่อเล่นว่าจอห์นนี่ หรือบางครั้งก็เรียกเขาว่าเจทลี่ เพราะเขามีเชื้อสายเอเชีย และชอบศิลปะการต่อสู้ ในปี สองพันสาม จอห์นจบการศึกษาจากโรงเรียน South Sioux City High School และในปีนั้นเอง เขาตัดสินใจเปลี่ยนชีวิตของตัวเอง คุณผู้ฟังครับ ลองนึกภาพดูนะ หนุ่มหน้าใสอายุ สิบแปด ปี ลูกของผู้อพยพชาวลาว เติบโตมาในเมืองเล็กๆ ที่ไม่มีใครรู้จัก แต่เขากลับเลือกเส้นทางที่ท้าทายที่สุด คือการเป็นทหาร ทำไม เขาถึงเลือก บางคนอาจบอกว่า เขาอยากหาทางออกจากความยากจน บางคนอาจบอกว่า เขาอยากเป็นที่ภาคภูมิใจของพ่อแม่ แต่ผมคิดว่า เขาอยากพิสูจน์บางอย่าง ไม่ใช่แค่กับคนอื่น แต่เป็นการพิสูจน์กับตัวเองว่า ฉันสามารถทำได้ เดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันสอง จอห์นสมัครเข้ากองทัพเรืออย่างเป็นทางการ และเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันสาม เขาเริ่มเข้ารับการฝึกพื้นฐานที่ เอ็น ที ซี Great Lakes รัฐอิลลินอยส์ คุณผู้ฟังครับ การฝึกทหารใหม่ของกองทัพเรือไม่ได้ง่ายเลยนะ ตื่นตีห้าทุกวัน วิ่ง support ยิงปืน ฝึกวินัย และที่สำคัญคือ ฝึกจิตใจให้แข็งแกร่ง แต่จอห์นผ่านมันมาได้อย่างสวยงาม เขาจบการฝึกพื้นฐานในเดือนเมษายน สองพันสาม หลังจากนั้นเขาถูกส่งต่อไปฝึกเป็น Master at Arms ซึ่งก็คือตำรวจทหารของกองทัพเรือ ที่รับผิดชอบเรื่องความปลอดภัย การรักษาความสงบเรียบร้อย และการปกป้องฐานทัพ เขาฝึกที่ Hampton Roads รัฐเวอร์จิเนีย ตั้งแต่เดือนเมษายนถึงมิถุนายน สองพันสาม และหลังจากนั้นชีวิตทหารของเขาก็เริ่มต้นขึ้นจริง ๆ งานแรกของจอห์นคือ การไปประจำการที่ Naval Air Station Sigonella ประเทศอิตาลี ตั้งแต่เดือนมิถุนายน สองพันสาม ถึงกรกฎาคม สองพันหก ที่นี่เขาทำหน้าที่เป็น Master at Arms ดูแลความปลอดภัยของฐานทัพ ตรวจตรา และรับมือกับสถานการณ์ต่างๆ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือช่วงเดือนสิงหาคม ถึงพฤศจิกายนปี สองพันห้า จอห์นถูกส่งไปปฏิบัติภารกิจในอิรัก ในระหว่างปฏิบัติการ Operation Iraqi Freedom นี่คือครั้งแรกที่เขาได้เข้าไปอยู่ในพื้นที่สงครามจริง ๆ นี่คือครั้งแรกที่เขาได้เห็นว่า การเป็นทหาร ไม่ใช่แค่การสวมเครื่องแบบ แต่มันคือการเสี่ยงชีวิตเพื่อปกป้องคนอื่น และผมเชื่อว่า ประสบการณ์ในอิรักครั้งนั้น เป็นจุดที่ทำให้จอห์นตัดสินใจว่า เขาอยากไปต่อ เขาอยากไปให้ไกลกว่านี้ เขาอยากเป็นมากกว่าแค่ Master at Arms ทั่วไป เขาอยากเป็นหน่วยพิเศษ หลังจากที่กลับจากอิตาลีในปี สองพันหก จอห์นเริ่มเตรียมตัวเพื่อก้าวไปสู่เส้นทางใหม่ที่ท้าทายกว่าเดิมเป็น สิบ เท่า เขาสมัครเข้า Naval Special Warfare Development Group หรือที่หลายคนรู้จักกันในชื่อ SEAL Team Six คุณผู้ฟังครับ ถ้าคุณเคยได้ยินเรื่องของ Navy SEAL คุณก็คงรู้อยู่แล้วว่า มันไม่ใช่แค่ยากแค่ไหน แต่มันยากสุดขีด Navy SEAL คือหน่วยปฏิบัติการพิเศษของกองทัพเรือสหรัฐ หน่วยที่ได้รับการฝึกมาเพื่อปฏิบัติภารกิจที่ยากที่สุด อันตรายที่สุด และลับที่สุดในโลก การฝึกของซีลมีชื่อเสียงว่าโหดและทรมาน จนมีคนยอมแพ้เป็นจำนวนมาก มันมีขั้นตอนที่เรียกว่า Hell Week หรือสัปดาห์แห่งนรก ที่ผู้เข้ารับการฝึกต้องนอนแทบไม่ได้ ต้องวิ่ง ว่ายน้ำ ทำภารกิจต่อเนื่องกันเป็นวันๆ โดยไม่มีเวลาพักผ่อน เพียงแค่เพื่อทดสอบว่าจิตใจของพวกเขาแข็งแกร่งพอหรือยัง และที่สำคัญ จอห์นไม่ได้แค่ผ่านการฝึกเป็นซีลธรรมดา เขาเลือกที่จะเป็น Dog K nine Handler หรือผู้ควบคุมสุนัขทหาร นี่คือตำแหน่งที่พิเศษมาก เพราะคุณไม่ได้แค่ดูแลตัวเอง แต่คุณต้องดูแลชีวิตของสุนัขที่เป็นเพื่อนร่วมรบของคุณด้วย สุนัขทหารเหล่านี้ไม่ใช่แค่สัตว์เลี้ยงครับ พวกมันคือ ทหารที่มีชีวิตที่ได้รับการฝึกมาเพื่อค้นหาระเบิด ตามล่าเป้าหมายและปกป้องทีมในสนามรบ จอห์นถูกจับคู่กับสุนัขสายพันธุ์เบลเจียนแมลินอยตัวหนึ่งชื่อว่า Bart และทั้งสองกลายเป็นคู่หูที่ไม่มีใครแยกออกจากกันได้ ตั้งแต่เดือนมกราคม สองพันแปด จนถึงวันที่เขาเสียชีวิตในปี สองพันสิบเอ็ด จอห์นและบาร์ตปฏิบัติภารกิจร่วมกันใน Naval Special Warfare Development Group นั่นหมายความว่าเขาอยู่ใน SEAL Team Six หน่วยที่ดีที่สุด เก่งที่สุด และเป็นหน่วยลับที่สุดของกองทัพอเมริกา หลังจากที่ผ่านการฝึกและพร้อมแล้ว จอห์นถูกส่งไปปฏิบัติภารกิจในอัฟกานิสถานหลายครั้ง เขาไปที่นั่น สาม ครั้ง แต่ละครั้งคือการเสี่ยงชีวิตเพื่อปกป้องเพื่อนร่วมทีม เพื่อปกป้องประเทศ และเพื่อทำภารกิจที่ไม่มีใครกล้าทำ ในระหว่างที่เขาอยู่ในอัฟกานิสถาน เขาได้รับ Bronze Star with Valor ซึ่งเป็นเหรียญกล้าหาญระดับสูงที่มอบให้กับทหารที่แสดงความกล้าหาญในการรบ แต่รู้ไหมครับ เขาไม่เคยบอกครอบครัวเลยว่าเขาทำอะไรอยู่ เขาไม่เคยโอ้อวดว่าเขาอยู่ใน SEAL Team Six เขาแค่ทำงานของเขาอย่างเงียบๆ ในปี สองพันเก้า ครอบครัวของเขาได้เดินทางกลับไปเยือน ประเทศลาว ประเทศบ้านเกิดของพ่อแม่ และจอห์นเป็นคนจ่ายค่าใช้จ่ายทั้งหมดให้กับครอบครัว นี่แสดงให้เห็นว่าเขาไม่ได้ลืมรากเหง้าของตัวเอง เขาจำได้ว่าเขามาจากไหน และเขาอยากให้ครอบครัวภูมิใจในตัวเขา และในช่วงกลางปี สองพันสิบเอ็ด ก่อนที่เขาจะกลับไปปฏิบัติภารกิจครั้งสุดท้าย เขาได้กลับบ้านมาพักผ่อนกับครอบครัว น้องชายของเขาชื่อว่าแชน บอกไว้ว่าจอห์นใช้เวลาสัปดาห์นั้นกินบาร์บีคิว ว่ายน้ำ และปาร์ตี้กับครอบครัว มันเป็นการเฉลิมฉลองทั้งงานแต่งงานของผม และการกลับบ้านของพี่ชาย นั่นคือครั้งสุดท้ายที่พวกเขาได้เห็นจอห์นยิ้ม ได้เห็นเขาหัวเราะ และได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข เพราะหลังจากนั้นเขาก็ไม่ได้กลับมาอีกเลย คุณผู้ฟังครับ ถ้าจะถามว่าวันที่ หก สิงหาคมปี สองพันสิบเอ็ด เป็นวันที่สำคัญแค่ไหนในประวัติศาสตร์ทหารพิเศษของสหรัฐอเมริกา ผมจะบอกคุณเลยว่า มันคือวันที่เลวร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์ของหน่วย Navy SEAL และหน่วยปฏิบัติการพิเศษทั้งหมดของสหรัฐ ในวันนั้น เฮลิคอปเตอร์ชินุกลำหนึ่ง ที่มีชื่อเรียกขานว่า Extortion สิบเจ็ด กำลังบินเข้าไปในพื้นที่ Tangi Valley จังหวัดวอร์ดัก ในอัฟกานิสถาน ภารกิจของเขาคือ เข้าไปช่วยเหลือหน่วย Army Rangers ที่กำลังปะทะกับกลุ่มตาลิบัน เป็นภารกิจที่เรียกว่า Quick Reaction Force หรือ คิว อาร์ เอฟ ซึ่งหมายความว่าต้องเข้าไปเร็ว ต้องช่วยได้ทัน ในเฮลิคอปเตอร์ลำนั้นมีทหารพิเศษ สามสิบแปด คน ประกอบด้วย ทหาร Navy SEAL จาก SEAL Team Six จำนวน สิบเจ็ด นาย ทหารพิเศษของกองทัพสหรัฐอีก แปด นาย ลูกเรือเฮลิคอปเตอร์ ห้า นาย ทหารอัฟกัน เจ็ด นาย ล่ามชาวอัฟกัน หนึ่ง นาย และสุนัขทหาร หนึ่ง ตัว คู่หูของ John Douangdara เวลาประมาณ สอง สามสิบแปด นาฬิกา ขณะที่เฮลิคอปเตอร์กำลังจะลงจอดในพื้นที่ปฏิบัติการ อยู่ที่ความสูงเพียง หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ ฟุต กลุ่มตาลีบันที่ซ่อนอยู่ในอาคาร สอง ชั้น ห่างจากตำแหน่งประมาณ สองร้อยยี่สิบ เมตร ได้ยิงจรวด อาร์ พี จี สองถึงสาม นัดเข้าใส่เฮลิคอปเตอร์ จรวดนัดที่ สอง ถูกเป้า มันพุ่งเข้าไปโดนใบพัดหางด้านหลังเฮลิคอปเตอร์ และในพริบตาเดียว เฮลิคอปเตอร์ลำใหญ่ที่กำลังบินอยู่ เสียหลักและพุ่งลงสู่พื้นดินอย่างรวดเร็ว ทั้งคน สามสิบแปด คน บนเฮลิคอปเตอร์ เสียชีวิตในทันที ไม่มีใครรอด ไม่มีใครมีโอกาสหนีออกมา John Douangdara ชายหนุ่มวัย ยี่สิบหก ปี Standard Nine Handler ผู้ดูแลสุนัขทหาร Navy SEAL ที่มาจากครอบครัวผู้อพยพชาวลาว เขาจากไปในวันนั้น พร้อมกับเพื่อนร่วมรบทั้งคน สามสิบเจ็ด คน คุณผู้ฟังครับ เรื่องราวของ John Douangdara ไม่ใช่แค่เรื่องของความกล้าหาญ ไม่ใช่แค่เรื่องของทหารผู้เสียสละ แต่มันคือบทเรียนชีวิตที่ทรงพลังที่สุดบทหนึ่ง ที่เราสามารถเรียนรู้และนำไปใช้ได้จริง บทเรียนที่ หนึ่ง จุดเริ่มต้นของคุณ ไม่ได้กำหนดจุดจบของคุณ จอห์นเกิดในครอบครัวผู้อพยพ ครอบครัวที่ไม่ได้มีเงินทอง ไม่มีสถานะทางสังคม บางคนอาจมองว่าเขาเริ่มต้นจากศูนย์ แต่รู้ไหมครับ ศูนย์ไม่ได้หมายความว่าจบแค่นั้น จอห์นไม่ได้มองว่าตัวเองด้อยกว่าใคร เขาไม่ได้ยอมแพ้กับสถานการณ์ เขาเลือกที่จะสร้างชีวิตของตัวเองด้วยมือของตัวเอง และในที่สุด เขาก็ไปถึงจุดสูงสุดที่คนส่วนใหญ่ไม่กล้าฝันด้วยซ้ำ เขาเป็น Navy SEAL เป็นหนึ่งในหน่วยทหารพิเศษที่ดีที่สุดในโลก คุณผู้ฟังคนไหนที่กำลังรู้สึกว่า ฉันเริ่มต้นจากจุดที่ต่ำกว่าคนอื่น หรือฉันไม่มีอะไรพอที่จะประสบความสำเร็จ ให้นึกถึงจอห์นนะครับ เขาเริ่มจากศูนย์ แต่เขาไม่ได้หยุดอยู่ที่ศูนย์ บทเรียนที่ สอง การทำงานหนัก ไม่มีทางลัด ในการเป็น Navy SEAL ไม่มีใครสามารถเอาเงินซื้อได้ ไม่มีใครสามารถใช้ชื่อเสียงครอบครัวได้ และไม่มีใครสามารถขอให้ใครช่วยได้ มันมีทางเดียวเท่านั้น คือผ่านการฝึก Hell Week ที่โหดที่สุดในโลก ลองนึกภาพดูนะครับ คุณต้องวิ่งว่ายน้ำทำภารกิจต่อเนื่องกัน ห้า วัน ห้า คืน โดยนอนแทบไม่ได้ คุณเหนื่อยจนคิดจะยอมแพ้ ร่างกายของคุณบอกให้หยุด แต่จิตใจของคุณต้องบอกว่าฉันยังทำได้ จอห์นผ่านมันมาได้ ไม่ใช่เพราะเขามีพรสวรรค์พิเศษ แต่เพราะเขาไม่ยอมแพ้ ในชีวิตจริงของคุณผู้ฟังก็เหมือนกันครับ ถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นการทำงาน การเรียน หรือการสร้างธุรกิจ คุณต้องผ่าน Hell Week ของตัวคุณเอง มันอาจเป็นช่วงเวลาที่คุณต้องตื่นแต่เช้า ทำงานจนดึก ถูกปฏิเสธหลายครั้ง แต่คุณต้องเดินทางต่อ บทเรียนที่ สาม ความสำเร็จที่แท้จริง คือการรับใช้คนอื่น จอห์นไม่ได้เป็น Navy SEAL เพื่อหาเงิน เขาไม่ได้เป็นเพื่อมีชื่อเสียง เขาไม่เคยโอ้อวดกับใครว่าเขาอยู่ใน SEAL Team Six แม้กระทั่งครอบครัวของเขาเอง ก็ไม่รู้เลยว่าเขาอยู่ในหน่วยทหารพิเศษ จนกระทั่งเขาเสียชีวิต แล้วทำไมเขาถึงทำมันล่ะ คำตอบคือ เพราะเขาอยากปกป้องคนอื่น เขาอยากปกป้องเพื่อนร่วมทีม และปกป้องประเทศของเขา และปกป้องครอบครัวของเขา ถ้าคุณผู้ฟังกำลังมองหาความสำเร็จที่แท้จริง อย่าถามตัวเองว่าฉันจะได้อะไร ลองถามตัวเองแทนว่า ฉันจะให้อะไรได้บ้าง เพราะความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ไม่ใช่เรื่องของเงิน ไม่ใช่เรื่องของชื่อเสียง แต่มันคือการสร้างความหมายให้กับชีวิตคนอื่น คุณผู้ฟังครับ วันนี้เราได้เรียนรู้เรื่องราวของชายคนหนึ่ง ชายที่เกิดในครอบครัวผู้อพยพ ไม่มีเงิน ไม่มีชื่อเสียง แต่เขาไม่ยอมแพ้ เขาเลือกทางที่ยากที่สุด ผ่านการฝึกที่โหดที่สุด และกลายเป็น Navy SEAL ที่ได้รับการยกย่อง เขาคือ John Douangdara ชายผู้เสียสละชีวิตในวันที่ หก สิงหาคม สองพันสิบเอ็ด พร้อมกับเพื่อนร่วมรบอีก สามสิบแปด คน ในเหตุการณ์ Extortion 17 แต่รู้ไหมครับ แม้ว่าเขาจะจากไปแล้ว แต่เรื่องราวของเขายังคงอยู่ เขาพิสูจน์ให้เห็นว่า ไม่ว่าคุณจะมาจากไหน ไม่ว่าคุณจะเริ่มต้นจากจุดไหน ถ้าคุณมีความมุ่งมั่น มีความอดทน และทำเพื่อคนอื่น คุณสามารถไปถึงจุดสูงสุดได้ ถ้าคุณชอบเรื่องราวในตอนนี้ และคุณรู้สึกว่ามันเติมพลังให้คุณ ผมขอเชิญชวนให้คุณกดติดตามช่อง Fuel for Life เติมพลังให้ชีวิต กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดตอนใหม่ๆ และถ้าคุณรู้สึกว่าเรื่องนี้มีคุณค่า อย่าลืมกดไลค์และแชร์ให้เพื่อนๆของคุณด้วยนะครับ เพราะบางทีเรื่องราวเดียว อาจเปลี่ยนชีวิตของใครสักคนได้ และถ้าคุณมีเรื่องราวของคนที่คุณอยากให้ผมเล่า หรือมีข้อความอะไรอยากฝากไว้ แสดงความคิดเห็นด้านล่างได้เลยครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์ และผมอยากรู้ว่า เรื่องราวนี้สร้างแรงบันดาลใจให้คุณอย่างไรบ้าง ก่อนที่เราจะจบตอนนี้ ผมอยากฝากคำถามสุดท้ายไว้ให้คุณคิดนะครับ ถ้าวันนี้เป็นวันสุดท้ายของชีวิตคุณ คุณจะภูมิใจในสิ่งที่คุณทำมาหรือเปล่า แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ